Billion lights she shines so bright in the cosmos through the night.
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ อี พี ที่สี่อีกแล้วนะคะ อี พี นี้ก็คือมีชื่อตอนว่า Silence Mode การชาร์จพลังด้วยความเงียบค่ะ สวัสดีจาก Tataa Omniverse วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องการลงมือนะคะ ไม่คุยเรื่องเป้าหมายแล้วค่ะ ไม่คุยเรื่อง Hustle ค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงโหมดที่คนเก่งหลายคนกลัวที่สุด แต่ก็จำเป็นที่สุดนะคะ นั่นคืออะไรเหรอคะ Silence Mode ค่ะ เพราะความเงียบคือที่ที่พลังกลับบ้าน ตอนที่หนึ่ง คนส่วนใหญ่ไม่กลัวความล้มเหลว แต่กลัวความเงียบค่ะ เคยสังเกตไหมคะ พอเงียบปุ๊บ มือจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที เพราะว่ากลัวอยู่กับตัวความคิดตัวเอง แล้วก็บอกว่าฉันแค่พักหน้า แต่จริงๆเราก็คือหนี หนีจากเสียงในหัวที่เราคุมไม่ได้ หนีจากความว่างที่ทำให้เราเห็นว่าเราเหนื่อยเกินไปแล้ว ความเงียบมันไม่ฆ่าคุณหรอก แต่มันเผยให้เห็นสิ่งที่กำลังฆ่าคุณอยู่แบบช้าๆต่างหาก ตอนที่สอง Silence คือการ calibrate ระบบพลังงานจักรวาลในตัวคุณ ความเงียบไม่ใช่ passive แต่มันคือการ reset ระบบพลัง พลังงานแบบลึกสุด นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า neural recovery พระเรียกมันว่าสมาธิ Silence Mode ก็คือการที่ดึงปลั๊กออกจากความยุ่งเหยิงของโลกภายนอก เพื่อ calibrate ความยุ่งเหยิงในใจเราเอง คุณไม่ต้องเงียบเพราะอยากเป็นคนดี คุณต้องเงียบเพราะอยากกลับมาได้เต็มระบบ เหมือนยานแม่ต้องปิดระบบสแกนทั้งหมดก่อนที่จะวาร์ปไปอีกจักรวาลหนึ่งค่ะ ตอนที่สาม พลังของคนที่เงียบแต่ไม่หยุด ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆสิคะ ช่วงที่เขาดูหายไปนั่นแหละ คือช่วงที่เขาอัพพลัง พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากเสียงดัง แต่มาจากความชัด คนที่ยังต้องตะโกนพิสูจน์ตนเอง คือคนที่ยังไม่เชื่อในพลังของตัวเอง Genius ตัวจริงจะพูดน้อยลง เมื่อพลังเริ่มนิ่ง เพราะเขารู้ว่าเสียงที่ดังที่สุดในจักรวาล คือเสียงที่คุณได้ยินตอนทุกอย่างเงียบสนิท ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยนะคะ ไม่ต้องพยายามไปชาร์จที่ไหนเลยค่ะ ปิดไฟ ปิดเสียง ปิดโลก แล้วอยู่กับความเงียบสักสิบนาที นั่นแหละคือจุดที่พลังเริ่มกลับมาค่ะ และนี่คือ Tataa Omniverse และนี่คือโหมด Silence Mode นะคะ เพราะบางครั้งการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุดก็คือการไม่ขยับอะไรเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ